ก็ไปเอาไหนดูดิเขาบอกว่าคลิปรอ
สวัสดีครับ วันนี้
คลิปรอ
ผมจะมา
ของกระทรวงยุติธรรมปล่อยออกมา ไปกดดู metadata คือในวิดีโอเนี่ยนะครับ
ผมเห็นนะครับ คลิปที่ทำหน้าร้องไห้แบบนี้ หรือแบบนี้ แต่มันไม่ใช่ของโปรดผมเลยครับ วิธีการก็คือ ยกกล้องให้ดูนะครับ กดตรงนี้ จากนั้น กด ค้นหาอุปกรณ์ทั้งหมด แล้วเขียนว่า Y T I Y น่า วีได้แล้วไงที่สุดด้วย
ยืนยันตัวตนให้หน่อย
นี่ไง เสร็จเขา นี่คือหน้าร้องไห้ของผม เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ อย่าลืมกดไลค์และติดตามด้วยนะครับ
อะไรลาซาด้า ช้อปปี้
Shopee